สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจM1 ครับผม EP 5แล้วบ่ครับ ตัดต่อสลัดเลย ตัดออกสลัดได้บ่ไอ้นี่ กล้องตกสี่เทื่อล่มคุบกระแทกเทื่อหนึง โอ้ยคลิปอยู่โหดซะเหลือเกิน
เกี่ยวได้ไปงมปลาดิ
เออกล้องก็ตกแค่สักเลยเทื่อมันตกลงน้ำมาเรียบร้อยแล้วนี่โชคดีอยู่
อันมือกล้องก็จนว่า มีกันนั่นอีกมีการตลกอีก
มันก็ต้องแล้วนี่ล่ะ ถ่ายคลิปเนาะเออก็เฮ็ดกันจังซี่แหล้วเนาะ
งาไม้มันหลาย
คนมันกันปานใดดอกข่อยกระไดกับเจ้า
ของผมก็ล่มฟุบล่มฟ้าบอยู่นี่ก็ได้ ว่าใส่ก็ไปสามเบรกแล้ว ลุกก็บ่ขึ้นแล้วเนี่ย
บ่แม่นสุกแล้วบ่ป้า ใช่ล่ะ เอาจานมาใส่แม่อุ้ยทั้งเผาทั้งใหม่ ว่าแม่นั่นปลาเนียงคางหน้าเลยเดี๋ยวนี้ มากินปิ้งปลาซะก่อน
สุดยอดครับ ย่างปลาครับผม
จักสุกจักบ่สุกที่จริงเขาก็บ่ได้ให้สุกก็ดอดอก
ปลากดปลาจระเม็ดปลาตะเพียน
บักโกโก้มึงอย่านะ
โอ้เอี่ยมปลากดด้วยเกลือตัวนี้ มันก็สุดเท่านั้นแหละเนาะปลากดเนาะต้มส้มเนาะไอ้แดนเนาะ
บ่มีต้ม
ต้มส้มใส่อัน ปลาเกลือใส่อันใบมะขามอ่อน
เอา
เอาแม่คีบแม่อุบเกลืออยู่
เออแล้วกัน โอ้ยฮ้อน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 
เอาเล็กคีบเข้าไปใส่ละปะ
พูดน่ะ ว่าท่านเบิดอยู่ปลาเข็งไงก็ได้บัดนี้ เหงื่อเข้าตามันตอนสอบตำรวจนั่นน่ะไอ้เนี่ยเรียนตำรวจ บ่ายสามแล่นเด้ เหงื่อเข้าตาได้แสบสุด ตีงก็บ่ได้เด้บัดนี้ไผเช็ดเหงื่อเช็ดนั่นถูกทำโทษ ก็จะเป็นมาได้โอ้ยครับ
ว่าเพิ่นแน่ไปเฮ็ดไว้หม่องใดเขาบ่ได้มานำเพิ่นเด้เพิ่นมาเฮ็ดผู้เดียว
พูดน่ะ ได้ยังมาแล้ววันนี้
ปลาตอง
ปลาตอง ปลาตองหรือใบตอง สีส่วนมาเบิ่งสมุนครับนี่
เปิดทิ้งเขาเลยทำได้ทำหนึ่ง
สมุนก็มานำนี่ครับเนี่ย ตัวการนี่บักโกโก้จอมกวนนี่ครับนี่ ลูกไส้ของกองกับคุณนายไปครับ โอ้มาแล้วตัว
มันว่าเงี้ยเพื่อแล่มันอยู่วะพี่
สุดยอด
ขนาดมางุ่มเนี่ยนี่
ปากละ3,000ก็ซื้อเด้
เออ
แหหมานนี่
อย่ามาป้าเด้อหนูเผาอันนี้ก้อนเกียก้อน
นี่เด้อครับเด้อพอได้บ่มันขับมอเตอร์ไซค์สิ่งอย่างเดียวครับ ตึกแหกับหมานครับเบื้องที่ครับโอ้ยสวยงามครับสวยงาม
เอา
ฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันสิบ่สวยงาม
รัดกันรัดกัน ว้ายลบแล้วล่ะ ทุ่มสุดชีวิตครับนี่ช่องใจใจ M1 ครับผม เบิ่งครับ ให้เห็นจะๆครับ เล็กตัว เล็กตัวตัวแรก
สามตัว
จานปลาก็ไปบ่
สามตัว ปึ้ม เสี้ยนนี่เลยครับตัวแรกครับ ตาเบิ้งปลาครับมือปลด แหครับมือปลดเนี่ย ไม่ปลดอันนั้นครับ อาชีพ
ปลา ปลา
มาแล้วเอาหาม
มันสิบ่ดินบาดค่ะ
ตึม
มันเจ็ดขีดเท่าเด้อมัน
มันอันนั้นซะก่อนนะ
มันปักมือบ่พอจะได้
บ่ปักเนี่ยปลาตะเพียนบ่คือปลากด
บ่ตอบ
เห็นแล้ว ปลากดที่ไปสร้างตักเออ
ครับผลงานของตู่แรกครับนี่ ปลาจระเม็ดเนาะ แจ็คตัวครับผม
มันมีสามตัวปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
ตามนั้นนะจระเม็ด3ตัว ตะเพียนตัวหนึ่ง ขากล้องผมกับมุนระยะอยู่ครับ
ประเภทของห้าง
ซื้อมา2ชุดผมเนี่ยเหลืออีกชุดหนึ่งตัวนี้มันหักสิ ครับ ลงเลิกนะครับคือ ตัวรถตู้มาขี่มา เรื่อง ไว้แรกสิอยู่หันมาไว้แรก
อยู่หน้าออมสินนะ
อยู่ไหนออมสิน เรียกหาตู้แรกเลยครับฝีมือใช้ การขับรถ มอเตอร์ไซค์รับจ้างจักปีมาแล้ว ตู้
ว้าย20 ปี50 ปีละ ที่รับจ้าง
โอ้โห โมเมนอายุเด้อายุการขับรถรับจ้างมันน่ะจักปีเห็นมาจักปี
ว้าย
20 ปีถึงบ่
ถึงเลยเนาะ
โอ้โหเพื่ออาชีพครับ
ว่าตาสิบมือหัวสมัง ผู้สาวเฮงคัก
หั่นครับ เบิ่งสมุนครับผม โกโก้จอม ดื้ออ่ะนั่นนั่น
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง
เอาเอา
อย่าเฮ็ดน้อง
เขาหยอกก็บ่จักว่าก็ได้
หยอกนักเด้หยอกนัก
บักจอมหยุงปุ่น วังสิพากันสิมาหาว่าซั่นครับ หายครับ ปกติเดี๋ยวผมไปเฮือนเล่านี่แล้วแล่นมาหับแล้วครับแต่บ่ได้หายครับผมมื้อนี้ หากันว่าซั่นครับ
โอ้ยคันแม่นว่านั่นก็เศร้าเฮ็ดหน้าหาปลูกของแล้วก็
นั่น
เกิบมีความสุขก็ย่าน
เบิ่งเพิ่นเด้อครับเอา นั่นเบิ่ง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 
ก็จังซี่แหละเราก็มีความ
จังว่าเพิ่นว่าอันแม่คันเฮาจ่ายเพิ่นแล้วซ้ำนี้ ห้ามเพิ่นใช้เอาเงิน เดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่เด้อเพิ่นว่า
โอ้ก็ได้
ให้มันรอดแต่ของเพิ่นสาว
แต่ว่ามันสิมามันสิบ่เบิดให้นั่นนะ
โกโก้
ต้นไม้หนูบอกไว้นะ
ไปจัดการเขาตามเขาไปเร็วลูกไป
เอาต้น
ไปโอ้เว้ารู้เรื่องตัวนี้
ตายมานี่กับต้นอิหยังก็บ่
ต้นแดงกับต้นยาง
เออมันใหญ่แล้วนะ
จังว่ามันว่าต้นยางได้เพิ่นเอาไว้
สุดยอดแล้วครับ ตู้แรกเลยครับ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพที่สุดของตำบลนาอุดมครับผม
แต่ว่า คันแม่นว่ามันสิฮอด
ชั้นเซียนครับถ้าจังกระไดครับ
มันสิฮอดนั่นแหละแต่ว่าต้นไม้
พุ่นจุ่มวัยรุ่นก็ครับ มีไร่หนึ่งไปหาของกับผมไปสามตัวซั่น
มันบ่ได้เบิด
ถามหาบ่เห็นจำ พุ่นเสียมันครับเสียรถไถมันครับ
ต้นไม้ใหญ่นะ สิให้เพิ่นเฮ็ดเฮียนอยู่อยู่เด้
เป็นไงไส้ ตัวใหญ่ได้ดิตัวแล้วมันนี่เจ้าแห่เจ้า ฮะ เลี้ยงตัวปลาใหญ่น่ะ สามตัว โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่มักเหรียญค่อย
โอ้เออบ่เป็นหยัง
ข่อยย่านมันค่อยบัดเที่ยนั้นเขาจะเอามาให้เพิ่นอีกข่อยว่า
แม่นอยู่
ให้ทางนั้นได้มา
โบราณถือนั่นน่ะ
มันจังดี
คือแม่ใหญ่โพน่ะคำเราก็บ่ให้ได้เงิน ตะเวนตกดินแล้วบ่จ่ายเลย ได้เอาเงินใหม่จังไปเอา
บรรยากาศรอบ หนองป่าครับผม
คือเขาในเล่านั่นล่ะ ถือเนาะ นี่ก็บ่ได้ยากดอก
มันว่าคันแม่นข่อยบ่ท่าตัวนี้บ่คันแม่นว่า
เป็นไงครับผู้บัญชาการครับผม ขอท้าบ่
นี่มาปีมา
โอ้ยปลานี่
อันผู้ปิ้งปลาเนี่ยจะเป็นเฮ็ดเป็นไห้
ได้หมดเลย
สวัสดีครับ จากจ่าใจ M1 ครับผม EP 5แล้วครับนี่
โอ้กะพ่อผู้ถ่ายวิดีโอคือบ่ใส่ละน้ำ
รอลมรอไต
สาปูนี่อย่าหลงจุดเข้าไปเด้อ
กินน้ำเด้ ว่าน้ำข่อย
หนูก็บ่นาค
อย่าหลงเป็กเด้อนี่
อีแม่มันมาเบิ่งบรรยากาศครับผม
นี่แก้วปลาแดกนี่
มีเงินในมือ
นี่แก้วพริกนี่
เจ้าการเว้าโลดเพราะว่าอัน30แล้วข่อยสิได้ให้เจ้ามื้อใดก็ได้นะยัน
มือได้ก็แล้วแต่ฟ้าสิมาให้แต่ว่าหนูก็
ลองฉีกเบิ่งเด้อนี่มันเป็นจังไดนี่
มันสิได้แต่
แซ่บบ่
ผมฝากนะ
กันซุ่มนึงมันก็
รุดซะเลยเถอะ
อยากให้มันโดนเนาะ
ไว้นี่ไว้นี่
รอดลมรอดไตเด้อคลิปนี้
ราคาราคาสั่ง
แล้วผัดเป็นอ้อยฝากเขาขายแล้วว่าให้ข่อยรอสักก่อนข่อยก็ไปถามคักกันละมื้อขึ้นว่าน
นี่ครับผมผลงาน
สิได้ให้ข่อยบ่
การย่างปลาครับผมของคุณนายนะครับ
ข่อยว่า
ผู้ก็
ข่อยได้ไปหานำผู้ใหม่ข่อยว่าให้เพิ่น
เจียวปลาแดกครับสุดยอดสิ่งที่ผมมักที่สุดก็คือปลาแดกครับผม
ขายหน้าซื้อหน้าเดี๋ยวนี้แต่ว่าซื้อน้อยน้อย
นี่ครับลูกพี่ผมครับ
ให้
ผู้บัญชาการผมครับ
แต่กี้ข่อยยังว่าสิไปซื้ออยู่เรื่องได้หั่นไร่ละแสนสนุก
ผมนับถือเราเป็นอาจารย์ครับผมผลงานระดับเทพครับตอนทำงานนะครับ
แม่ย้อนท่าน
แต่ช่วงนี้เพิ่น
ไปเบิ่งแล้วนะเขาว่าหา
เกษียณราชการแล้วครับ
เขาก็เลยว่าเอา500,000ซะแม่ป่ามันผัดดินข่อยผัดแย่ไปหาเขานะของเขามันเป็นหน้าตาบอด
แต่เพิ่นก็รูปหล่อเก่าคือเก่าเลยครับ
ดำ
หายห่วงเลยครับนี่
ครับ
เขาก็เลยว่าเออของหลานว่าอั่นข่อยสิให้ทางเจ้าให้เจ้าซื้อทางข่อยจักแสนหนึ่งก็ได้คันเจ้าบ่อยากให้ตาบอดว่าซั่นมันว่า
โอ้ซื้อทางก็เป็นแสนหมดแล้วอีแม่
ว่า
คุ้มเด้
อันนั้น
มันดินเขาสนุก
เบิ่งนี่จำลองเบิ่งนี่มันเป็นจังได
ก็สิตามก็ยืมเล่าหั่นน่ะ
สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ครับ EP 6แล้วครับ
คือเฮาได้เป็นก้อนปึ๊บนี่เฮาก็อยากไปซื้อหม่องใหม่นะแต่หนูเว้า
ย่างปลาเมื่อกี้ครับ
ไปนั่นนะ
สุกแล้วครับ
ในแนวนี้เดี๋ยวนี้นะ
จังว่า
มันบ่พอเพิ่นบ่กล้าไปคุยนำเขาบัดนี้ก็อยากได้ให้มันพอเขานั่นนะอยากอายไปเว้าคือกันกับอัน
โอ้จ้ำแจ่วครับ สุดยอดของความแซ่บครับ
มันเป็นจังซั่นเนาะเฮาสิไปกล้าเว้าจั่งใด
จ้ำปลาแจ่วปลาแดกสุดยอดนะครับ
เฮาก็เลยซ้อมมึงจังซี่อยู่ซ้อมก็บ่กล้าซ้อม
ข่อยก็ว่า
ขอบรรยายเลยครับ
ดอกแต่เพิ่นซ้ำนี่
ความแซ่บเลยครับ
กูก็คืออยากให้
บีจ้ำเลยครับ
เป็นคนแท้ว่าซั่นข่อยว่าให้มันยังหน่อยกับเฮาเพราะว่าคันแม่นสัญญาปีหน้าก็ให้มันได้มันก็สิได้ปลาย
เดือน บ่ทันได้เฮ็ดสัญญากันแหละแต่ว่าเว้าพื้นขายนี่หนูบ่อยากให้มันคาราคาซังปานใดนะหนูอยากบ่โดน
โอ้ยคันแม่นเจ้าบ่กลับ
โอ้จระเม็ดก็แซ่บเด้อนี่
หาทันอยู่ดิตอนนี้